ตอนที่ 3847 จะทำลายตระกูลหรือไม่ ซีดเมื่อฟังจบหัวใจของคนในห้องโถงพลันสั่นสะท้าน ไม่เพียงแต่จะต้องใช้อำนาจของตระกูลซุนเพื่อสนับสนุนตระกูลหนึ่งในนั้นขึ้นเป็นเจ้าเมือง แต่ยังจะยกกวางวิญญาณทองม่วงของคนพวกนั้นให้ รวมไปถึงจะแบ่งสมบัติ1 ใน 3ของตระกูลซุนให้อีก นี่ถือเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ทีเดียว เขาตั้งใจที่จะฆ่าคนเหล่านั้นจริงๆ เพียงแต่เหตุใดพอพวกเขาได้ยินคำพูดเหล่านี้แล้ว กลับยังคงรู้สึกไม่สบายใจดังเดิม ทุกคนครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น2 วันมานี้ ต่างก็มีสีหน้าเคร่งเครียดกันทั้งสิ้น หากไม่มีเรื่องที่เกิดขึ้นใน2 วันนี้ บางที พอฟังแผนการนี้แล้วบอกพวกเขาอาจมั่นใจมากยิ่งกว่านี้ ทว่าคนที่มีชีวิตอยู่ดีๆพวกนั้นกลับถูกฆ่าตาย อีกทั้งศพยังถูกแขวนอยู่บนต้นไม้เป็นการเตือนอีกด้วย ตอนนี้ความรู้สึกหวาดกลัวกำลังก่อกลุ่มหัวใจของพวกเขา แม้แต่บรรพจารย์อาวุโสจะพูดออกมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมถึงเพียงนั้น ทว่าพวกเขาก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี พวกเขาก้มหน้าลง ฟังบรรพจารย์อาวุโสวางแผนอยู่ตรงนั้น ในใจเกิดความคิดต่างๆนานากระทั่งบรรพบุรุษอาวุโสให้พวกเขาแยกย้ายกันไป พวกเขาจึงค่อยลุกขึ้นแล้วถอยออกไป ชายวัยกลางคนที่กำลังมุ่งหน้ากลับเรือนขณะเดินผ่านสถานที่เกิดไฟไหม้ ในใจเขาพลันหนักอึ้งยืนมองสถานที่ที่ถูกไฟไหม้นิ่ง ไม่รู้ว่าในใจกำลังคิดอะไรอยู่ รู้เพียงว่าในดวงตาทอประกายดำมืด เขาเร่งฝีเท้ากลับไป ครั้นมาถึงเรือนก็พบภรรยากำลังกอดลูกวัย7-8 ขวบสองคนรอเขากลับมาอยู่ในลาน เมื่อเห็นเขาเด็กสองคนก็โผไปข้างหน้าทันที ท่านพ่อ ชายวัยกลางคนเอื้อมมือไปกอดพวกเขาไป เข้าไปในเรือน พูดแล้วเขามองภรรยาครั้งหนึ่งส่งสัญญาณให้นางเข้าเรือน ท่านพี่ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้นในบ้านใช่หรือไม่ ภรรยาถามอย่างเป็นกังวล เพราะเป็นสตรีที่เลือนลางนางจึงไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในตระกูล ชายวัยกลางคนไม่ได้ตอบคำถาม เพียงลูบศีรษะลูกสองคน พวกเจ้าไปเก็บข้าวของที่พวกเจ้าชอบมาให้หมด แล้วใส่ลงไปในสมบัติห้วงมิติที่พ่อมอบให้พวกเจ้าไปสิ เด็กอายุ7-8 ขวบสองคนมองด้วยความงุนงง คล้ายกับรับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่าง ทว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นัก เพียงฟังวาจาของบิดาพวกเขาแล้วก็ตอบรับ จากนั้นกลับไปเก็บของที่ห้อง ท่านพี่ทำเช่นนั้นทำไม ภรรยาถามอีกครา น้ำเสียงร้อนใจอยู่บ้าง เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในตระกูลแล้ว ตระกูลอาจถูกทำลายก็เป็นได้ ชายวัยกลางคนกล่าวพร้อมสีหน้าเคร่งขรึม เดิมทีเรื่องราวไม่น่าจะยุ่งยากปานนี้ ตั้งแต่บรรพจารย์อาวุโสออกมารับช่วงต่อจัดการ ทุกอย่างก็เปลี่ยนเป็นควบคุมไม่ได้ คืนนี้มีคนตายอีกสี่คน แต่ละคนล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งในตระกูล ข้าคิดว่าคนพวกนั้นไม่มีทางยอมจบเพียงเท่านี้ โดยเฉพาะเมื่อบรรพจารย์อาวุโสยังคิดจะต่อกรกับพวกเขาอีก พูดถึงตรงนี้แล้ว เขามองภรรยาที่ตกใจจนหน้าซีด ลูบมือนางแล้วหันไปมองรอบๆคราหนึ่ง เมื่อแน่ใจว่าไม่มีคนอื่นแล้วจึงค่อยกดเสียงเบาพูดว่า ข้าคิดว่าพาพวกเจ้าไปคืนนี้ หากอยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไหนเลยภรรยาจะนึกว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น นางหน้าซีดเผือดถามเสียงสั่นว่าจะถูกทำลายตระกูลใช่หรือไม่ ชายวัยกลางคนถอนใจเสียงเบาไม่รู้ หากเป็นผู้ที่ดุร้ายโหดเหี้ยม ย่อมทำลายตระกูลอย่างแน่นอน ข้าไม่แน่ใจในตัวคนพวกนี้เช่นกัน และไม่อาจรู้ว่าพวกเขาทำลายตระกูลหรือไม่ ทำได้เพียงป้องกันไว้ก่อน พาพวกเจ้าหนีไป ตอนที่ 3848 คิดเห็นอย่างไร ฟังดังนั้นแล้วภรรยาเอ่ยด้วยความกังวลว่า แต่หากพวกเราหนีไปคนในตระกูลจะไม่ต้องกังวลมากเพียงนั้น ชายวัยกลางคนกล่าวเสียงขรึมเรื่องเลวร้ายที่พวกเขาก่อ อย่าต้องลากพวกเราไปเกี่ยวด้วย หากไม่หนี หากคนพวกนั้นต้องการทำลายตระกูล สุดท้ายแล้วไม่เหลือใครสักคนจะทำอย่างไร ถึงตอนนั้นตระกูลซุนคงต้องไร้ผู้สืบทอดแล้วจริงๆ เมื่อฟังเช่นนั้นแล้วภรรยาก็ไม่พูดอะไรอีกมาก คนล้วนมีความเห็นแก่ตัวบัดนี้หายนะครั้งใหญ่ใกล้มาถึงแล้ว แล้วจะคิดถึงการยอมรับผลลัพธ์ไปพร้อมกับพวกเขาได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น ภรรยาที่เลือนลางอย่างพวกนางไปจนถึงเด็กๆ ต่างก็ไม่รู้ว่าเรื่องเลวร้ายพรรค์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หากต้องตายไปโดยไร้ความผิดนั่นไม่สมควรเลยจริงๆ เช่นนั้นตอนนี้ข้าจะไปเก็บของเหมือนกัน ภรรยารีบกล่าวชายวัยกลางคนจับมือนาง อย่ากระโตกกระตากเกินไปไม่ต้องนำอะไรอย่างอื่นไป แค่ของมีค่าก็พอแล้ว หลังจากเก็บของแล้วเจ้าพาลูกไปรอข้าอยู่ในเรือน ตอนนี้ข้าจะไปจัดการอย่างอื่นก่อนออกเดินทางคืนนี้แหละ หลังจากสั่งจบแล้วชายวัยกลางคนจึงค่อยสาวเท้าก้าวใหญ่จากไป เขาไม่เพียงอยากให้ภรรยาและลูกๆมีชีวิตรอด ตัวเขาเองก็อยากมีชีวิตรอดเช่นกัน ดังนั้น อยากอยู่รอดต่อไปมีเพียงออกจากตระกูล ไม่เช่นนั้นในบรรดาคนที่ถูกฆ่าต่อให้พวกเขาไว้ชีวิตสตรีและเด็ก ตนหนีไม่พ้นต้องถูกฆ่าเช่นเดียวกัน บรรพจารย์อาวุโสออกจากจวนในคืนเดียวกัน เขาไปที่ตระกูลเฉินก่อน ผู้นำตระกูลเฉินแปลกใจมากนักที่มีแขกมาเยือนกลางดึก ผู้อาวุโสซุนมาเยือนกลางดึกมีเรื่องด่วนอะไรหรือ ผู้นำตระกูลเฉินถามยังคงสงสัยเป็นอย่างยิ่ง หลานชายข้ามีเรื่องอยากหารือกับบิดาเจ้า ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ให้เขาออกมาพบหน้าข้าได้หรือไม่ บรรพจารย์อาวุโสซุนมีรอยยิ้มบนใบหน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เมื่อได้ยินดังนั้นผู้นำตระกูลเฉินย่อมไม่กล้าชักช้า ผู้อาวุโสรอสักครู่ข้าจะไปเชิญท่านพ่อมาพูดแล้วเขาก็เดินออกไป หลังออกไปแล้วเขาลอบเรียกผู้คุ้มกันมาสั่งการหลายคำ จากนั้นจึงค่อยเดินไปยังเรือนของบิดา ประมาณครึ่งก้านธูปหลังจากนั้นชายชราร่างอวบอ้วนสวมชุดผ้าไหมพิมพ์ลายกลมเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม ครั้นเห็นชายชราที่นั่งอยู่ในห้องโถงก็ยิ้มพลางทักทาย ไอ้ยา แขกที่ไม่พบหน้ากันมานาน พอได้ยินว่าเจ้ามาหาข้า ข้านึกแปลกใจอยู่เล็กน้อย ไม่คิดเลยว่าจะเป็นเจ้าจริงๆ พี่ใหญ่เฉิน ไม่พบกันนานเลย บรรพจารย์อาวุโสซุนยิ้มและลุกขึ้นยืน รีบประสานมือคารวะคราหนึ่ง มามา นั่งนั่งนั่ง ผู้อาวุโสเฉินผายมือเชิญให้เขานั่งลง ผู้นำตระกูลเฉินนั่งลงทางด้านซ้าย พลางมองสองคนที่อยู่บนตำแหน่งประธาน มาพบข้าดึกดื่นเช่นนี้มีเรื่องด่วนอะไรหรือ ผู้อาวุโสเฉินถามในดวงตาที่หรี่ลง เพราะรอยยิ้มทอประกายแห่งความปราดเปรื่อง เป็นเรื่องด่วนจริงๆ บรรพจารย์อาวุโสซุนพยักหน้า พี่ใหญ่เฉิน ไม่ทราบว่าท่านเคยได้ยินข่าวลือเรื่องที่กวางวิญญาณทองม่วงปรากฏตัวหรือไม่ ฟังดังนั้นแล้วผู้อาวุโสเฉินยิ้มตาหยีมองบุตรชายคราหนึ่ง จากนั้นค่อยกล่าวกับบรรพจารย์อาวุโสซุนว่า โอ้ เจ้าหมายถึงคนกลุ่มนั้นกระมัง เล่ากันว่าผู้นำยอดเขาและศิษย์หลายสิบคนของสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ต่างก็ตกอยู่ในกำมือคนพวกนั้น เพราะกวางวิญญาณทองม่วง ทำไมเหตุใดเจ้าพูดถึงเรื่องนี้ ขอไม่ปิดบังพี่ใหญ่ ตอนนี้คนพวกนี้อยู่ในเมืองเหลียงเซียน แถมมีความบาดหมางกับตระกูลซุนของข้าอยู่บ้าง ข้าอยากจัดการกับพวกเขาไม่ใช่เพราะกวางวิญญาณทองม่วง แต่เป็นเรื่องบุญคุณความแค้นบางอย่าง หากพี่ใหญ่ยินดีช่วยข้า ข้ายินดีช่วยให้ท่านได้นั่งตำแหน่งเจ้าเมืองตะวันออก นอกจากนี้ข้ายังไม่ต้องการสมบัติใดๆ ที่ได้จากที่นั่น อีกทั้งยังเต็มใจมอบทรัพย์สินตระกูลซุนของข้าให้อีกหนึ่งในสาม ไม่ทราบว่าพี่ใหญ่คิดเห็นอย่างไร